ริงเราไม่ใส่ร้ายใครอยู่แล้ว
ออกแบบเขมรมันมา
อ่านี่ค่ะเมนก็คักเนาะเดี๋ยว อ่านี่ดู
ครับเราคุยกันอยู่เรายืนคุยกันอยู่
อืม
ผมไปกระตุ้นยางพ่อแบมก็เลยเข้ามาคุยกับผมว่าแกดีใจนะที่ผมเข้ามากรีดยางสวนเนี้ยปีเนี้ย
เออ อันนี้นะพูดกระหงมกระหยิม คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดเสียงเหมือนลุง
เมียไอ้เมียผมตักบาตร
คนก็เชื่อคนนี้
ก็ประมาณหกโมงกว่าๆไปบ้านโดนี่ประมาณ เจ็ดโมงกว่า ไปฉาบปูนครับ ไปทำบ้านให้โดตอนตอนที่ผมไปบ้านบ้านโดบ้านเล็กนะเขาบอกว่า เขาดูเอ้ยมือถืออยู่ก็ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบ ไปฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบน ขึ้นไปทำจำลองเหตุการณ์ให้ตำรวจ ก็คือวัดดูแล้วเป็นชั่วโมงครึ่ง
เก้าโมงเศษๆ ออกมาสวนยางเห็นลุงพล
ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ลงมานั่งพัก นั่งพักแล้วก็ มองไปก็เห็นเขาละ ประมาณสี่สิบกว่าเมตรนี่แหละ ก็ถามเขา ตะโกน ยืนตะโกนถามกันว่าเออมากรีดยางอะไรอย่างเงี้ยครับ ทักทายกัน
ไม่ผิดคน
ไม่ผิดคน เพราะว่าเขาเขาก็พูดมาด้วยเขาเขาก็ถามผมด้วย
ว่า
ว่า เออ <laughs> พอแบมไปทำอะไรมาอย่างนี้ ผมก็บอกว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบน
มากระตุ้นยางเนี่ยแล้วเขาเดินเข้ามา
เขาเขาให้ลุงมากระตุ้นกระตุ้นตอนทุกวันเลยเหรอ
ถ้าเป็นการเปิดหน้ายางใหม่เราจะกระตุ้นหน้ายางใหม่ครับสามสามวันติด
สามวันติด
ครับสามมีดอ่ะ
วันวันที่เท่าไหร่
อะ
วันนั้นมันที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครับวันนี้วันนี้วันที่สามที่ผมกระตุ้นเพราะว่ากระตุ้นแล้วจะพักคืนหนึ่ง
อืม
แล้ววันที่สี่ก็จะเอาน้ำยางคือกรีดตอนกลางคืน
ครับ ครับ
แต่นายวัชรินทร์อ่ะท่านเขาเดินมาจากนี่เขาเดินมาจากหน้าบ้านเขาเนี่ยเดินมาหาผม ซึ่งพ่อแบมก็อาจจะเป็นการ จำผิดผิดถูกถูก อันนี้ไม่ได้ไปต่อว่าเลยนะแล้วก็ไม่ได้ไปบอกให้เปลี่ยนเวลาหรือไปข่มขู่ให้เปลี่ยนเวลาให้มันตรงไทม์ไลน์กับผมไม่ใช่ผมแค่ไปเตือนสติเขาไปบอกเขาว่า วันที่เราเจอกันมันเป็นเวลาตอนเช้าซึ่งผมไปกระตุ้นยางสวนหมอองหน้าบ้าน ก็เลย ก็เลยกลับมาที่บ้านเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย ผมก็เข้าไปผ่านไปหน้าโทรทัศน์หน้าโทรทัศน์ก็ดูข่าวดูข่าวอีกแหละผมก็กลับมาดูข่าวเพราะข่าวแปดโมงมันยังไม่จบ
แล้วพี่ทำอะไรนะโทรศัพท์
ให้แฟนผมบอกให้แฟนผมโทรศัพท์ไป หาแม่น้องชมพู่ นัดกันออกไปจับ จี พี เอส สวนมัน ชวนกันออกไปจับ จี พี เอส ซึ่งเวลานั้นก็น่าจะประมาณแปดโมงสิบสี่นาทีที่ผมดูนะดูโทรทัศน์นะ ตอนที่เราคำนวณพื้นที่เสร็จก็มานั่งกับแม่น้องชมพู่ กับแฟนผมคือป้าแตน ช่วงจังหวะนั้นน่ะมันมีลุงเมฆกับป้าถอนเนี่ยแกขี่ซาเล้งผ่าน ซึ่งผมก็ได้ตะโกนเรียกป้าถอน กับลุงเมฆเข้ามาคุยกัน ซึ่งผมก็ได้ชวนป้าถอนกับลุงเมฆ ไปส่งครูบารัตกับผมไหมไปส่งพระนะ
อ๋อที่มีนัดกัน
ที่อำเภอหนองสูงใช่ใช่ที่มีนัดกันตอนสิบโมงน่ะ ที่ผมกรีด
ยังมีเวลาเหลือ
ค้างไว้ตอนกลางคืนใช่แม่น้องชมพู่เขาก็กรีดยางเขาก็หยอดของเขา ซึ่งจังหวะนั้นแฟนผมบอกว่า เขาดูนาฬิกาน่ะเก้าโมงยี่สิบสองตอนที่ผมขับรถออกมาน่ะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาน่ะ
นะคะ ประมาณ เพราะว่ามีนาฬิกาอยู่ข้างฝา สิบโมงเช้าเจ็ดนาทีได้นะคะ ซึ่งลุงก็นะคะ แกก็บอกว่าผมกะเอานะ ประมาณ สิบโมง สิบโมงเช้าได้หรือสามโมงสี่สิบห้าสิบเนี่ยถึงสิบโมงได้อะไรเงี้ยลุงแกกะเอา แต่พระบอกว่าก็ประมาณสิบโมงนะคะเจ็ดนาทีได้นั่นเอง แล้วก็ระหว่างนั่งรถมานะคะ ก็ไม่ได้คุยเรื่องน้องหายเลย หรืออยู่วัดก็ไม่ได้คุยนะคะ เพราะลุงจะยกกดยกบาตรยกสัมภาระทุกอย่างนะคะ ช่วยขึ้นรถแล้วก็เข้าสาร แกบอกนะ แกก็มากราบไหว้นะคะ เออ แกก็พูดอย่างนี้ แต่นะคะในช่วงเดินทางมาเนี่ย คุยอะไรกันไหมนักข่าวถามนะคะ พระครูบานะคะ ท่านนะคะ สุรัตน์เลยบอกว่านะคะ พระอาจารย์สุรัตน์เลยบอกว่า คุยแต่เรื่องต้นไม้ล้มนะคะ ต้นไม้ล้มล้มทับท่อน้ำประปาแตกอะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็เอาแล้วรู้ตอนไหนที่น้องหายมารู้ตอนถึงบ้านของคุณป้าถอน รู้ตอนนั้นเพื่อนบอกอะรู้ตอนนั้น นั่นก็เหมือนกันก็ตรงประเด็นที่ลุงพูดในคลิปนี้นะคะอ่าคุณอีจันก็บอกว่าพูดตรงกัน พูดตรงกัน ลุงกับลุงครูนะคะ พระสุรัตน์เนี่ยพูดตรงกันนะคะ เนี่ยท่านพระสุรัตน์เนี่ยพูดดีมากค่ะไทม์ไลน์ท่านนะคะ ท่านบอกว่าเดินทางไปเนี่ย ก็คือมันเที่ยงไปแล้วอ่ะ ไปถึงวัดอ่ะ มันท่านไม่ได้ฉันข้าวเลยอ่ะ แล้วก็บอกว่าลุงเนี่ยก็ช่วยนะคะทำความสะอาดวัดกุฏิต่างทุกอย่างนะคะ ไม่ได้กลับมาเลย เห็นไหมคะ ก็ต้องทำความสะอาดสิเพราะท่านนะคะ ต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว เหมือนวัดเราอยู่กับวัดเราคุกคีวัดเรารู้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เวลาพระองค์ใหม่จะมาจำพรรษาที่บ้านเรา กุฏินั้นไม่เคยมีใครทำความสะอาดเลยนะคะ เราก็ต้องเราก็ต้องนะคะทำความสะอาด เราก็ต้องทำความสะอาดในบ้านมันนี่มันต้องมีลมนะคะต้องพูดแข่งลมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านะคะอ่าถ้าหากนะคะ ทนายลุงนะคะ ชุดใหม่อยากได้จริง ๆนะคะ อยากได้จริง ๆนะคะ ทักมาได้ค่ะ ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ <laughs> เดี๋ยวจะส่งให้ เออ แล้วคุณก็ไปดูดเอาตัดเอานะคะ เสียงใครต่อใครนะดูดได้หมดเลยนะดูดได้หมดเลย ไปขอเอาเข้าเลยนะคะ ขอไม่ได้ก็ไปฟังพ่อหลวงตัดไว้นั่นน่ะ อืม เอาไหมพ่อหลวงตัด แต่นางก็มีหน้าที่ที่ว่า เอฟ ซี นางนะคะ ส่งคลิปมาให้ ส่งคลิปมาให้ว่าคุณนางเอาคลิปนะคะ อ่า ท่านสุรัตน์ออกหน่อย เพราะว่ามีแต่คนเอาคลิปนะคะ พระอาจารย์บุญมาออกเหลือเกินกระหน่ำซัมเมอร์เซลทุกวันเลย ไม่เป็นธรรมเลยอะ่ะทำไมไม่เอาอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งออกคนที่พูด พระอาจารย์เหมือนกันแล้วท่านนั่งรถกับลุงตั้งยาวไกลด้วยทำไมไม่ออกคลิปนี้บ้างทำไมออกแต่คลิป ที่ไม่เป็นผลต่อลุงทั้งๆที่มีคนมาพูดย้อนแย้งว่าพระอาจารย์จำผิดหรือเปล่าเพราะอีฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันไม่ได้ยินพูดว่าไม่ได้ยินลุงพูดเลยนะว่าอ่ากลับมาเกือบไม่ได้รับหลานเนี่ยเกือบไม่ได้มาอ่าหลานเสียหลานเสียเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะพระอาจารย์อ่าหลงหลงลืมลืมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ นะคะทั้งทั้งที่มีคนที่ว่าทักท้วงอาจารย์อยู่แต่ทำไมต้องเอาออกตลอดแล้วเอามาเป็นที่สงสัยแล้วเอามาตีแผ่อยู่ตลอดได้ทั้งที่นะคะพระอาจารย์อีกท่านนะคะท่านมีคุณธรรมนะคะชาวบ้านเคารพนับหน้าถือตามากมายท่านไม่เคยโกหกแล้วท่านไม่ได้เป็นนะคะ ญาติส่วนตัวกับใครๆไม่ได้เลือกข้างว่างั้นเถอะไม่ได้ข้างลุงไม่ได้ข้างนะคะชาวบ้านคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำไมไม่ไม่เอาไปเป็นพยานหักล้างให้ลุง หรือทำไมไม่เอามาตีแผ่ตลอดทำไมอีกคลิปหนึ่งตีแผ่อยู่ได้ทั้งๆที่นะคะอ่าศาลก็ลงไปละทั้งสองครั้งแล้วก็ยังไม่จบยังเอามาตีอยู่นั่นแหละตีแผ่แล้วก็ออกคลิปนะคะ ว่าลุงอยู่นั่นแหละพี่รถลุงร้องไห้ก็เป็นพี่รถ เรียกคนขึ้นรถด้วยนะคะชวนไปรับผ้าด้วยก็บอกมีพิรุธเฮ้ย ถ้างั้นนะคะ บ้านค่อยนะคะจะไปไหน